สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันศุกร์ที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ใกล้จะปีใหม่แล้วเหลือเวลาอีก 2 วัน อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะช่วงนี้ กลางวันร้อนกลางคืนหนาว แม่ๆทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เมื่อเช้าจากเพจอัตชัย น้องอาร์ตก็ได้โพสต์ข้อความว่าพี่บอยถึงมือหมอแล้ว บอกไม่สบายเป็นไข้ค่ะ ไข้ขึ้น ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้บอสหายไวๆนะคะ ช่วงนี้บอสก็ไม่มีเวลาพักผ่อนทำงานทุกวันเลยจนถึงสิ้นปี ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยกันด้วยค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวๆร้อนๆ ร่างกายปรับตัวไม่ทัน สู้ๆค่ะ ก็ขอให้หายไวๆ เป็นกำลังใจให้ ฝากเป็นกำลังใจให้บอสบอยกันด้วยสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากน้องอาร์ต ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ